ค่าครองชีพ ข้าวของแพง ก็เป็นเรื่องที่ตามกันมาตลอด ซ้ำเติมกับประชาชน โดยที่ตั้งตัวแทบไม่ติดเลย นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ทางรัฐบาลเร่งทำ แจกเงินหมื่น ดีนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ดีการแจกเงินหมื่น 185,000 ล้านที่แจกไป ดีอยู่2 วันครับท่านประธาน บ้านผมเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าดีใจ2 วัน วันนี้เงียบกริบ วันนี้ท่านนายกครับ ท่านประธานครับท่านลองไปดู ตลาดร้านรวงว่ามีร้านค้าปิด ตัวไปกี่แห่งแล้ว ไม่มีเงินหมุนเวียนใน บ้านเราแล้วครับเงินสดไปไหนหมด ไม่มีครับท่านต้องไปดูนี่มันคือเรื่องจริงมันคือชีวิตจริง อนาคตเศรษฐกิจบ้านเราจะเป็นยังไง ดิ่งต่ำ แล้วก็น่ากลัว ท่านนายก รัฐมนตรีครับวันนี้ท่านจะปล่อยให้เกษตรกรเขา พี่น้องประชาชนเขาต่อสู้ ดิ้นรนด้วยตัวเองโดยที่ท่านไม่คิดจะเข้ามาดูแลอย่างจริงจัง ท่านจะปล่อยให้เกษตรกรซึ่งเป็นผู้มีพระคุณของประเทศนี้ อยู่ไม่ได้จริงๆเหรอ ผมกำลังจะบอกว่าเกษตรกรชาวนาชาวไร่ ผู้ปลูกข้าวผู้ปลูกข้าวโพดปลูกปาล์มปลูกอ้อยปลูกถั่ว พืชผักทุกชนิดมีบุญคุณต่อประเทศนี้อย่างใหญ่หลวง ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านั้นเราก็ไม่สามารถมายืนตรงนี้ได้ นี่คือเรื่องจริงที่พวกเราต้องยอมรับ แต่วันนี้ขาดการเหลียวแลเอาใจใส่จากผู้นำรัฐบาลที่ชื่อแพทองธารชินวัตร ผมอยากให้ท่านกลับมา ดูแลพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนและจริงจัง วันนี้ท่านประธานครับ การท่องเที่ยวที่ท่านบอกว่าบูม ท่องเที่ยวเป็นแพ็กเกจจากต่างประเทศวันนี้เงินก็ไม่เข้าประเทศไทยอยู่แล้ว ซื้อแพ็กเกจจากต่างประเทศเงินก็กลับไปสู่ต่างประเทศ การซื้อของออนไลน์จากต่างประเทศก็ไม่ได้เงินเข้ามาในประเทศ GDP ที่ท่านบอกว่าวันนี้โตเท่านู้นเท่านี้วันนี้สภาพัฒน์บอกมาแล้วครับว่า 2.8 เป็นอันดับ 8 ของอาเซียน ชนะพม่าทีเดียว จะเร่งกู้ยังไงแล้วที่ท่านบอกประกาศมาว่า 3.8 ท่านเอามาจากไหนอีก 1 จุด 69 จะเป็น 4 มันจะเป็นไปได้ไหมครับ วันนี้ World Bank IMF ออกมาบอกประเทศไทยว่า วิกฤต เศรษฐกิจในเมืองไทยเกิดขึ้นแน่ ท่านนายกเตรียมตัวหรือยัง